ไงมันอยู่ข้างบน เหลือไม่กี่ลูกแล้ว เราก็ต้องเก็บ อุ้ย ดีจังเลย ยังได้กินอยู่ ร่วงลงมาไม่ช้ำด้วย ว้าย อุ้ย นี่ ได้หลายลูกเลย ว้า มะม่วง มะม่วงหลายลูกเลย เก็บวางไว้ก่อน เก็บวางไว้ก่อน สอยไม่ถึงเราก็ต้อง อุ้ย นี่สวยอะ เราก็ต้องมาเก็บ มันรกหน่อย ดีจังเลย ถ้าไม่มาเก็บเดี๋ยวก็เน่า เน่า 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 อุ้ย อุ้ย ลูกสวยอะ เดี๋ยวค่อยเอาถุงมาใส่ อุ้ย สวยงาม ดีกว่าปล่อยให้เน่านะ ที่ปู่ย่าตายาย เราก็ต้องมาดูแล ไปเอาถุง ได้ 10 กว่าลูกอะพ่อ ทำไมมืดจัง ได้ เอาถุงปุ๋ย ไป เก็บมะม่วงกัน โอ้ ถ้าวันนี้ไม่ได้มานะ เน่า อีก 2 วันเน่า ม่วงที่กำลังได้กินน่ะ เดี๋ยวอาจจะร่วงแถวเนี้ย ฟันกฐินแล้วก็ดูด้วย นี่ ฝั่งนี้ก็มี เย้ มีคนมาทำให้ร่วง แล้วเราก็เก็บ โอ้ โอ้โห เยอะเลย อุ้ย ว้าย เน่า ไม่เอา ดีนะ ไม่ต้องขึ้นด้วย เนี่ย สวยงาม เสียดาย มะม่วงกะล่อนมาไม่ทัน ไม่งั้นก็ได้กิน ได้เก็บมะม่วงกะล่อนกินที่หน้าวัดตันตี้ อุ้ย โอ้โหย อุ้ย แม่จ๋า แม่จ๋า อุ้ย เยอะแยะเลย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นี่ อกร่อง อกร่อง ลูกหลานจะกลับ อุ้ย ชลบุรี แยงตาทำไม มาช้าอีกวันหนึ่งเน่าแล้วเนี่ย ขนาดรกนะเนี่ย ค่อยๆ ว้าย นี่ไม่โอ โอเคค่ะ เดี๋ยว ข้างบน ข้างบนสอยไม่ถึงแล้ว เราก็เก็บ หุย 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 เหมือนหาเห็ดเลยเนาะ แต่มันไม่ใช่ มันคือมะม่วง มะม่วง มะม่วง แสนอร่อย ปู่ย่าตายายปลูกไว้ให้เรากิน เราก็ต้องมาเก็บ นี่ ขอเก็บหน่อยนะเจ้าค่ะ ตื้อๆ โอเคค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ มองไม่เห็นนะ